พี่น้องรู้ไหมครับว่าทำไมพระเจ้าถึงเกลียดการเล่นชู้ในเฉลยพระบัญญัติบทที่ห้าข้อที่เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดนั้นข้อแรกได้กล่าวว่าอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเราซึ่งพระบัญญัตินี้พระเจ้าให้กับชนชาติอิสราเอลในขณะที่พวกเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารหลังจากที่โมเสสขึ้นไปเอาพระบัญญัติจากพระเจ้าบนภูเขาซีนายพระบัญญัติที่พระเจ้าได้ให้กับชนชาติอิสราเอลข้อแรกนั้นก็คืออย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเราส่วนข้อต่อไปก็จะเป็นห้ามกราบไหว้รูปเคารพสิ่งที่อยู่เบื้องบนฟ้าหรือบนแผ่นดินโลกหรือใต้น้ำห้ามปฏิบัติรูปปั้นเหล่านั้นข้ออื่นๆก็จะมีห้ามฆ่าคนห้ามลักทรัพย์ห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาห้ามให้การเท็จห้ามใส่ร้ายเพื่อนบ้านถ้าพี่น้องสังเกตดีๆทำไมคำว่าอย่ามีพระเจ้าอื่นใดต้องมาเป็นข้อแรกด้วยเพราะถ้าเกิดว่าเราทำข้อแรกได้ข้อที่เหลือเราไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะทำเลยเพราะเมื่อเราทำข้อแรกได้ข้อต่อไปส่วนข้อที่เหลือเราจะทำได้โดยปริยายพี่น้องครับทำไมพระเจ้าถึงห้ามว่าอย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเราพี่น้องลองมองเหตุการณ์ทุกวันในโลกใบนี้ในสังคมไทยก็ดีพี่น้องก็คงเคยได้ยินคำว่าเงินทองคือพระเจ้าพี่น้องรู้ไหมครับว่าเมื่อเราเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเป็นพระเจ้าแทนพระเจ้าเที่ยงแท้คือพระเยซูคริสต์เราจะไม่สามารถรักพระเจ้าได้เลยและเราไม่สามารถรักพี่น้องรักเพื่อนบ้านได้เลยเพราะเรามีพระเจ้าจอมปลอมเราจะทำบาปโดยที่ไม่เกรงกลัวนรกทำบาปโดยที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้าทำไมถึงมีการคอร์รัปชันทำไมพี่น้องถึงฆ่ากันตายฆ่าหันศพทำไมพ่อแม่ลูกถึงตัดขาดกันไม่ใช่เพราะเรื่องเงินหรือครับทำไมถึงมีธุรกิจสีเทาแม้กระทั่งผู้รักษากฎหมายผู้รักษาสันติราษฎร์ยังทำผิดกฎหมายก็เพราะว่าพระเจ้าของเขาคือเงินทองถ้าเกิดว่าเงินทองคือพระเจ้าจริงๆเราก็คงไม่เห็นพี่น้องฆ่ากันตายพ่อแม่ลูกตัดขาดกันเราก็คงไม่เห็นการคอร์รัปชันเกิดขึ้นถ้าเงินทองเป็นพระเจ้าจริงๆมันควรสร้างสันติภาพไม่ใช่สร้างการแตกแยกพี่น้องคิดว่าจริงไหมครับพระเจ้าของบางคนคือเรื่องเพศหลายคนพระเจ้าของเขาก็คือเรื่องเพศศาสนาบางศาสนาสอนว่าเมื่อเราทำบุญทำดีเยอะๆผู้ชายวันหนึ่งไปอยู่บนสวรรค์ก็จะมีภรรยาเป็นสิบสิบคนมีภรรยาเป็นร้อยร้อยคนพี่น้องคิดเห็นอย่างไรกับคำว่าทำดีทำบุญเยอะๆเพื่อที่จะได้มีเมียเยอะๆในสวรรค์นั่นไม่ใช่กิเลสตัณหาของเนื้อหนังหรือครับทำไมถึงมีการแตกแยกระหว่างสามีภรรยาสามีบางคนนอกใจภรรยาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนภรรยาบางคนก็นอกใจสามีไม่รู้กี่คนต่อกี่คนพระเจ้าของเขาไม่ใช่เรื่องเพศหรือครับเห็นไหมครับพี่น้องถ้าหากเราเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเป็นพระเจ้าแทนพระเจ้าเที่ยงแท้คือพระเยซูคริสต์เราจะทำบาปโดยที่ไม่เกรงกลัวอะไรเราจะไม่มีการสำนึกผิดใดๆเพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงให้พระบัญญัติสิบประการ ข้อแรกก็คือห้ามมีพระเจ้าอื่นใด เพราะถ้าเรารักพระเจ้าเที่ยงแท้ได้ ข้ออื่นๆเราจะทำได้โดยปริยายพี่น้อง มันจะกลายเป็นชีวิตของเรา แต่ถ้าหากเราเอาสิ่งอื่นสิ่งใดมาเป็นพระเจ้าแทนพระเจ้าเที่ยงแท้ เราจะไม่รู้จักคำว่ากลับใจใหม่ เราก็จะทำทุกวิธีทางเพื่อที่จะได้มันมา และคนทั่วไปคิดอย่างไรต่อการเล่นชู้ บางวัฒนธรรมมองว่าการมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้อื่นนอกเหนือคู่สมรสของตน ไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดอะไร โดยเฉพาะฝ่ายที่เป็นสามี ส่วนบางคนก็ไม่ถือว่าการแต่งงานเป็นการผูกมัดที่ถาวร สำหรับพี่น้องใครบางคนที่กำลังรับฟังคลิปวิดีโอนี้ พี่น้องเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว มีสามีมีภรรยาแล้ว พี่น้องจำได้ไหมครับว่า วันที่พี่น้องได้ทำการสวมแหวนให้กันต่อหน้าคนมากมาย พี่น้องให้คำปฏิญาณกับสามีกับภรรยาว่าจะอยู่ดูแลกันจนแก่เฒ่าตาย แต่เท่าที่เรามองสังคมในปัจจุบันนี้ การแต่งงานเหมือนกับการที่เราซื้อของใช้ในตลาดนัดในห้างสรรพสินค้า เหมือนซื้อรถซื้อมือถือ ถ้าไม่ถูกใจก็เปลี่ยนใหม่ พี่น้องลืมไปแล้วใช่ไหมครับว่าคำปฏิญาณที่พี่น้องให้ไว้กับคนที่พี่น้องรักในวันที่แต่งงานกัน ว่าจะอยู่ดูแลเขาซึ่งกันและกันจนแก่เฒ่าตาย เราก็ได้เห็นว่าทุกวันนี้มีการหย่าร้างเกิดขึ้นอย่างมากมาย โดยเฉพาะประเทศไทยมีสถิติการหย่าร้างกันสูงขึ้น สาเหตุก็เนื่องมาจากการเล่นชู้ แม้กระทั่งตัวพี่น้องเองก็ยังไม่ชอบการเล่นชู้ แต่บางคนการเล่นชู้กลายเป็นชีวิตของเขา กลายเป็นความสนุกของเขา เพราะพระเจ้าของเขาคือการเล่นชู้ ไม่เกรงกลัวบาป ไม่กลัวโรคเอดส์ ผมเชื่อเลยนะครับว่าร้อยทั้งร้อยพี่น้องนั้นไม่ชอบการเล่นชู้แน่นอน ถ้าหากวันดีคืนดีภรรยาของพี่น้องพาผู้ชายใครก็ไม่รู้มานอนในบ้าน คนที่เป็นสามีก็คงที่จะทนดูไม่ได้ หรือสามีของเราพาผู้หญิงใครก็ไม่รู้มานอนในบ้าน เห็นคาตา คนที่เป็นภรรยาก็คงทนดูไม่ได้ จริงไหมครับ แม้กระทั่งมนุษย์เราเองก็ยังไม่ชอบการเล่นชู้ พี่น้องครับ ยิ่งไปกว่านั้น พระเจ้าผู้ทรงสร้างเราขึ้นมา มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่พระองค์รักมากที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้าง เพราะมนุษย์มีสิ่งที่เหมือนกับพระเจ้าก็คือมีวิญญาณจิต และวิญญาณจิตของเราพี่น้อง พระเจ้าไม่ต้องการให้วิญญาณของเราตกไปเป็นทาสของผีร้ายวิญญาณชั่ว ผีร้ายวิญญาณชั่วที่กบฏกับพระเจ้าที่วันหนึ่งพระเจ้าจะพิพากษามันในบึงไฟนรก พระเจ้าไม่ปรารถนาให้เราตกนรกบึงไฟ พระเจ้าไม่ปรารถนาที่จะให้จิตวิญญาณของเราถูกผูกมัดโดยผีร้ายวิญญาณชั่ว โดยการล่อลวงของมันไม่ว่าจะเป็นทางหนึ่งทางใดก็ตาม อาจจะใช้เรื่องทรัพย์สินเงินทองตำแหน่งหรือเรื่องเพศมันใช้สิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวล่อผูกมัดวิญญาณของมนุษย์ให้ก้มกราบสิ่งที่ต่ำกว่าพระเจ้า พี่น้องผมอยากให้พี่น้องเห็นภาพง่ายๆ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สูงที่สุด รองลงมาจากพระเจ้าก็จะเป็นทูตสวรรค์ รองลงมาจากทูตสวรรค์ก็จะเป็นมนุษย์ รองลงมาจากมนุษย์ก็จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน รองลงมาจากสัตว์เดรัจฉานก็จะเป็นพืช รองลงมาจากพืชก็จะเป็นวัตถุพี่น้องครับทูตสวรรค์กลุ่มหนึ่งที่กบฏกับพระเจ้าลูซิเฟอร์ผีร้ายวิญญาณชั่วมันกลายเป็นผีร้ายวิญญาณชั่วมันโกรธแค้นพระเจ้าและมันต้องการที่จะทำยังไงก็ได้ที่จะให้พระเจ้าแค้นใจรู้สึกไม่ดีรู้สึกเสียใจมันใช้ทุกวิถีทางที่จะหลอกล่อมนุษย์ที่พระเจ้าทรงรักให้ก้มกราบสิ่งที่ต่ำกว่าพระเจ้าเพื่อไม่ต้องการให้มนุษย์นมัสการพระเจ้าที่เที่ยงแท้มันใช้กลอุบายล่อลวงมนุษย์มากมายในโลกใบนี้มันผูกมัดวิญญาณผูกมัดความคิดจิตใจของมนุษย์มากมายในโลกใบนี้พี่น้องลองมองดูชีวิตของตัวเองในวันนี้ถ้าพี่น้องกำลังฟังวิดีโอนี้อยู่พี่น้องกำลังถูกผีร้ายวิญญาณชั่วผูกมัดทางความคิดทางจิตใจหรือจิตวิญญาณหรือเปล่าพี่น้องลองสังเกตดูอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราสิ่งนั้นจะเป็นพระเจ้าของเราเราให้ความสำคัญกับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนและสำหรับพี่น้องที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนคนที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเยซูพี่น้องลองคิดดูนะครับถ้าสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้มันน่าจะให้สันติสุขที่แท้จริงกับเราได้เราก็คงเคยได้ยินคำว่าเงินคือพระเจ้าแต่สำหรับผมผมอยากจะให้พี่น้องฟังมุมมองว่าถ้าเงินเป็นพระเจ้าจริงๆเงินจะไม่ตัดพี่ตัดน้องตัดญาติตัดเพื่อนถ้าเงินคือพระเจ้าจริงๆคนจะไม่ทำธุรกิจสีเทาถ้าเงินคือพระเจ้าจริงๆเงินจะไม่นำการแตกแยกเข้ามาผมอยากถามพี่น้องว่าวันนี้ใครเป็นพระเจ้าของพี่น้องในหัวใจพระเจ้าองค์ไหนที่อยู่ในบัลลังก์หัวใจของพี่น้องเงินทองหรือเปล่าเรื่องเพศหรือเปล่าเรื่องตำแหน่งหรือเปล่าหรือความรักของพระเยซูการเล่นชู้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากที่สุดในสายพระเนตรของพระเจ้าและในอิสราเอลโบราณใครก็ตามที่มีการเล่นชู้โทษของเขาก็คือความตายพี่น้องไปดูใน พระธรรมเลวีนิติบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบสองและข้อที่ยี่สิบเก้านะครับ โทษของการเล่นชู้ก็คือความตายในพระธรรมเลวีนิติบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเนี่ยพี่น้องในพระคัมภีร์สั่งว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเพื่อนบ้านเจ้าซึ่งทำให้ตัวเจ้าเป็นมลทินกับนางข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามพูดว่าห้ามผู้ชายหลับนอนกับผู้ชายด้วยกันเช่นเดียวกับหลับนอนกับผู้หญิงเป็นสิ่งพึงรังเกียจ ห้ามสมสู่กับสัตว์ซึ่งทำให้ตนเองเป็นมลทินเพราะมันห้ามผู้หญิงคนใดยอมตัวสมสู่กับสัตว์ การทำแบบนี้เป็นเรื่องวิปลาสเราได้เห็นอิสราเอลในอดีตลูกกับแม่มีเพศสัมพันธ์กันพี่น้องมีเพศสัมพันธ์กันคนมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากๆในสายพระเนตรของพระเจ้าและโทษของการทำสิ่งโสโครกเหล่านี้ก็คือความตายสถานเดียวในพระคัมภีร์ใหม่ก็กล่าวว่าคนล่วงประเวณีไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าการเล่นชู้เป็นบาปที่ร้ายแรงมากๆในสายพระเนตรของพระเจ้าและในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่สี่ก็พูดว่าท่านทั้งหลายผู้ล่วงประเวณีชายหญิงเอ๋ยท่านไม่รู้หรือว่าการมิตรกับโลกนั้นคือเป็นศัตรูต่อพระเจ้าเหตุฉะนั้นผู้ใดใคร่เป็นมิตรกับโลกผู้นั้นก็เป็นศัตรูกับพระเจ้าพี่น้องครับการเป็นมิตรกับโลกคืออะไร การเป็นมิตรกับโลกก็คือเราทำตามความต้องการของเนื้อหนัง คือแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทอง สิ่งเหล่านี้เป็นการที่เราเป็นมิตรกับโลก ผมไม่ได้พูดว่าเงินทองเป็นความบาป ผมไม่ได้พูดว่าตำแหน่งเป็นความบาป แต่เมื่อใจของเราเห็นสิ่งเหล่านี้สำคัญมากยิ่งกว่าพระเจ้า นั่นคือทำให้เราเป็นบาป นั่นเป็นการเล่นชู้ต่อพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการเล่นชู้ด้านวัตถุหรือกับบุคคล เป็นการเล่นชู้ต่อพระเจ้า ผมไม่รู้ว่าพี่น้องบางคนที่กำลังฟังวิดีโอนี้ พี่น้องเคยเล่นชู้ไหม หรือพี่น้องกำลังเล่นชู้อยู่ สิ่งที่ผมอยากจะมาเตือนสติหนุนใจพี่น้องคือ ขอให้พี่น้องกลับใจใหม่ อธิษฐานต่อพระเจ้าว่าพระเจ้า ลูกผิดไปแล้ว ขอพระองค์ประทานชีวิตใหม่ให้กับลูก ขอพระองค์สร้างจิตใจใหม่ให้กับลูก ลูกไม่อยากต้องถูกพิพากษาด้วยความตาย ขอพระองค์เมตตาพี่น้องครับ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อเมื่อเราสารภาพบาป พระองค์จะทรงยกโทษความผิดบาปให้กับเรา แต่อย่ากลับไปทำอีก พี่น้องครับ แม้ว่าวิดีโอนี้เป็นคำหนุนใจสั้นๆ แต่ผมเชื่อว่าพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่สอนพี่น้องมากยิ่งกว่าคำพูดที่ผมพูดไป ผมหวังว่าพี่น้องจะได้รับการเตือนสติหนุนใจ ได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ และเป็นคนที่ดีพร้อม เป็นภาชนะที่ชำระแล้วโดยพระวจนะของพระเจ้านะครับ และไม่ว่าพี่น้องทำผิดทำบาปมาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ถ้าพี่น้องได้ยินวิดีโอนี้ ขอให้พี่น้องกลับใจใหม่ และอธิษฐานขอพระเจ้าว่าพระเจ้า ลูกขอชีวิตใหม่จากพระองค์ ลูกไม่อยากเดินในทางเก่าอีกต่อไป แต่ลูกอยากจะเดินในทางของพระองค์จนลมหายใจสุดท้าย บอกกับพระเจ้านะครับ อย่าอายที่จะสารภาพความผิดบาปที่เราทำ อย่าให้มารซาตานมาโกหกเราว่าพระเจ้าไม่รักเธอ เธอทำชั่วทำบาปทำเลวมาเยอะพระเจ้าไม่มีวันยกโทษให้กับเธอ ขอให้พี่น้องปฏิเสธเสียงเหล่านี้ ถ้าพี่น้องได้ยินภายในจิตใจหรือความคิดของพี่น้อง เพราะพระเจ้ารอคอยที่จะให้พี่น้องกลับใจใหม่ ทำไมเราถึงมีชีวิตอยู่วันนี้ ก็เพื่อว่าเราจะกลับใจใหม่ และเดินในทางที่ควรจะไป คือเดินในแผนการของพระเจ้า ขอให้พี่น้องได้รับชีวิตใหม่จากพระเจ้าผ่านทางวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ